ผักกาดดองมาแล้ว อร่อย อร่อย กรอบอร่อยนะจ๊ะ เปรี้ยวกำลังดีเลย นี่ฉันดองฉันเองทุกคน 2 คืนนี่แหละได้กิน เนี่ย เห็นไหมแล้ว ควักออกมาจากไหแล้วเนี่ย ฉันดองไว้ 2 คืนนี่ เห็นไหมแล้ว ซื้อผักกาดมานี่ ไม่มีอะไรมากครับนี่ สูตรฉันนะ น้ำตาลทราย เกลือละลายน้ำเข้า น้ำธรรมดานี่ไม่ต้องต้มต้องเติมลัก ง่ายๆ ดองง่ายๆ คนเข้าไป ชิมรสชาติมันให้ออกเค็มหน่อยหวานหน่อย พอมาเหมาะทุกคน อย่าให้เค็มเกิน อย่าให้หวานเกินนะ แล้วใส่ชูรสเข้าไปหน่อยนึง เนี่ยผักก็ล้างให้สะอาดแล้วนะ ไม่ต้องไปอะไรเลย สดๆ อย่างนี้เลย ไม่ต้องไปทำ ไม่ต้องไปคั้นไปอะไร ไม่ต้องอะไรเลย แล้วเดี๋ยวเนี่ยปรุงน้ำให้ดีเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เอาผักกาดที่เราล้างไว้ยัดใส่ไหลงไปเนี่ยทุกคนเนี่ย ยัดลงไปเลย ใครไม่มีไหก็ใส่ถุงก็ได้ ใส่ถุงแล้วก็น้ำใส่ลงไปอะ นี่ ยัดลงไปให้ดีเลยนะ ใส่ไหนี่พอดี ดีแค่นี้ก็น้ำที่เราปรุงเขาไว้น่ะ มาใส่ลงไป ใส่มันพอท่วม พอเหมาะพอเจาะ ใช่ไหม เนี่ย ใส่ลงไปง่ายๆ ไม่ต้องอะไรมากเลยทุกคน 2 คืนก็ได้กินแล้วเนี่ย รับรองได้สูตรนี้อร่อย ดองออกมาแล้วกรอบอร่อย เค็มนิดหวานหน่อย เปรี้ยวกำลังดี 2 คืนนี่เห็นไหม ยัดใส่ไหแล้วก็นี่ก็ปิดฝาไว้ดี ไปตั้งตากแดดเขาไว้นี่ นี่ 2 คืนแล้วก็มาเปิดที่แดดดีๆ ยิ่งได้ไว